เรื่องเธอน่ะรู้มารู้มารู้มา I heard the rumor บอกสิไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ถ้าตกหลุมรักเธอแล้ว Never have a rumor. Hey, what's up? Keep that becoming new. I know you know keep dancing all night long.
รู้สึกว่าวันนี้แบบว่าเป็นวันไม่ดีของหนูเลยจริงๆ คือในเรื่องแบบไม่ดีมันก็มีเรื่องดีเกิดขึ้นนะ แต่ว่าแบบมันค่อนข้างเป็นวันที่ไม่ดีสำหรับหนูจริงๆเลย คือหนูอะป่วยใช่ไหมคะ แบบไม่ได้ป่วยธรรมดา คือไม่รู้ว่ามันอยากเล่าเยอะมากๆ แต่ว่ามันคงเล่าไม่ได้อะทุกคนเอาเป็นว่าหนูอะมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในหูนะคะ หนูก็เลยไปเอาออกมา แล้วก็แบบพอจะไปเอาออกใช่ไหมคะ ตาก็ดันอักเสบค่ะทุกคน ทุกคนดูตาหนูดิ ตาอักเสบหนักมากๆมากๆมากๆนะคะ แล้วเหมือนมันลามมาอักเสบตรงนี้ด้วย คือตอนแรกอันนี้ไม่ขึ้น แล้วก็แบบพออันนี้ขึ้นปุ๊บเหมือนมันลามมาที่อันนี้ ก็คือแบบตาอักเสบหนักมากๆ ทำให้หนูแบบแต่งหน้าไม่ได้เลย คือแต่งได้มากสุดก็คือจากตรงนี้ลงมาเลยทุกคน แบบแต่งตาไม่ได้เลยใส่คอนแทคเลนส์ไม่ได้เลย แล้วพรุ่งนี้แบบหนูมีขึ้น stage นะคะ ก็เลยแบบจะมาแจ้งทุกคนว่า อาจจะเห็นหนูใส่แว่น แบบแว่นมันอาจจะสลับไปมาขึ้นอยู่กับแบบว่าความไหวของหนูเลยจริงๆ ไม่รู้ว่ามันจะไหวสักแค่ไหนกันเชียว เพราะว่าแบบจริงๆวันนี้ไปหาหมอมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ความเศร้าคืออะไรรู้ป่ะทุกคนหนูออกจากบ้านตั้งแต่6 โมงเช้า เพราะว่ามีแบบไปดูน้องๆ trainee ตอนเช้าใช่ไหมคะ ตอนแรกก็ plan จะไปดูน้องๆ แต่ว่าตามันอักเสบหนักมากๆ จนหนูต้องไปหาหมอก่อน ก็แบบแวะไปหาหมอ แล้วก็หนูอะเพิ่งรู้ว่าแบบว่าโรงพยาบาลกว่าแบบหนูอะมีนัดแบบดูน้องๆซ้อมตอนประมาณ8 โมงเช้าใช่ไหมทุกคน แบบหนูก็ตัดสินใจไปโรงพยาบาลหนึ่งแล้วก็แบบเพิ่งรู้ว่าปกติแล้วหมอเข้าเวรกัน9 โมง9 โมงครึ่ง10 โมงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบมันไม่ทันเวลาแน่นอนที่หนูจะแบบไปดูน้องๆอย่างเงี้ย แล้วแบบรู้สึกผิดมากๆ แล้วก็แบบรู้สึกน้อยมากๆ แล้วหนูอะต้องไปหาสองอย่างนะคะ ก็คือเรื่องหูกับเรื่องตา มันต้องใช้เวลานานมากๆ เพราะมันต้องไปสองแผนกใช่ไหมหนูว่าคำนวณเวลาแล้วแล้วแบบถ้าแบบหนูรอหมอที่เนี้ยไม่น่าทันแน่ๆ แล้วแบบตอนนั้นน่ะหนูแบบจะร้องไห้อะทุกคน หนูเป็นคนแบบ sensitive มากๆกับร่างกายใช่ไหม แล้วก็แบบพอเราแบบว่าอยากให้มันหายแต่ว่าแบบทางออกมันไม่มีอะไรเงี้ย เออหนูก็แบบจะร้องไห้อยู่ในโรงพยาบาลทุกคน แล้วหนูก็เลยแบบตัดสินใจแบบเอองั้นหนูไม่หาที่นี่แล้ว หนูก็แบบไปหาอีกที่หนึ่งให้แม่แบบโทรไปหาอีกโรงพยาบาลหนึ่งว่าแบบว่าหมอเข้าเร็วกว่านี้ไหมอะไรเงี้ย ก็แบบได้อีกที่หนึ่งที่แบบหมอเข้า8 โมงครึ่งอะไรเงี้ย คือตอนนั้นหนูไปถึงคือ7 โมงครึ่งก็คือรอแบบรออยู่ตรงนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งหาหมอ ซึ่งแบบโชคดีมากที่โรงพยาบาลนี้แบบคิวมันไม่ได้เยอะ หมอถึงแล้วเราก็แบบเข้าหาได้เลยทั้งสองอัน คือ ตาอักเสบหนักมากทุกคนแล้วก็มันลามมาตรงนี้ใช่ไหมคะลามไปที่จมูกไซนัสตอนนี้แบบหายใจไม่ออกเลยทุกคนแล้วก็แบบหูเราอันนี้เรียบร้อยแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแต่ยังโชคดีที่อย่างน้อยก็ไปทันดูน้องๆซ้อมแต่ว่าแบบมันก็ค่อนข้างแบบ late มากๆแบบ late มากๆมากๆมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมาบอกทุกคนว่าพรุ่งนี้อาจจะเจอหนูแบบใส่แว่นเพราะว่าหนูไม่สามารถแต่งหน้าได้จริงๆทุกคนแต่งหน้าได้มากสุดก็คือก็คงลงมาตรงนี้นะคะแล้วก็พยายามจะไม่อยากแต่งหน้าให้ได้เยอะที่สุดซึ่งแบบหนูก็มีงานที่ต้องถ่ายด้วยเหมือนกันซึ่งแอบรู้สึกนอยแล้วก็รู้สึกเสียใจมากๆที่แบบร่างกายมันไม่ไหวอะทุกคนก็แอบนอยที่เราไม่ได้สวยที่สุดในวันที่เราต้องสวยที่สุดในวันที่เราต้องขึ้น stage ในวันที่เราต้องถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยแอบเสียใจมากๆแล้วก็วันนี้ก็ไปทำงานมานะคะวันนี้แบบภารกิจเยอะมากๆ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 มากแบบภารกิจเยอะมากๆแล้วทุกคนหนูอองมากแบบเหมือนหนู panic ไปหมดหนูแบบเป็นคนแบบถ้าร่างกายไม่แข็งแรงหนูจะ panic ไปหมดใช่ไหมทุกคนแล้วก็กินยาแบบไม่รู้จะผิดผิดถูกถูกบ้างไม่ชอบเลยทำไมร่างกายชอบป่วยแบบพร้อมกันทุกอย่างทุกคนเชื่อไหมว่าแบบไม่เคยไปโรงพยาบาลแล้วรู้สึกว่าแบบป่วยเยอะขนาดนี้มาก่อนมันแบบไม่ได้ป่วยอย่างเดียวแต่ว่ามันป่วยแบบหลายๆอย่างรวมกันอะทุกคนวันนี้หนูก็เลือกจะกลับบ้านเพราะว่าหนูรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยรู้สึกว่ากลับมาอยู่บ้านปลอดภัยที่สุดสาเหตุไม่รู้เลยค่ะตาอักเสบมันมีหนองอะทุกคนตอนเช้าที่ไปอะไม่ได้หนักขนาดนี้แต่ว่ามันเพิ่งมาหนักตอนแบบพอหลังกินยาไปแล้วอะกลายเป็นว่ามันหนักขึ้นแต่หมอก็บอกว่าถ้าเกิดแบบว่ากินยาแล้วมันไม่หายแล้วมันหนักขึ้นก็คงต้องไปเจาะนะคะแต่แบบมันแอบบวมขึ้นแล้วมันแบบลามมาอันนี้อะทุกคนไม่รู้ว่ามันลามหรือว่ามันอะไรแต่ว่าไม่รู้เลยทุกคนแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าพอเป็นอันนี้ปุ๊บอยู่ๆอันนี้ก็ขึ้นตามเลยแบบตามแบบภายในวันนั้นเลยอะทุกคนซึ่งมันก็แอบแปลกนิดนึงหนูก็เลย assume ว่ามันขึ้นพร้อมกันมันแบบมันมาตามเอฟเฟกต์ตามกันเพราะว่ามันก็ลามมาที่จมูกลามมาที่ตรงใต้นี้ที่แบบว่าคือหนูอะจริงๆทุนเดิมหนูเป็นคนที่เป็นไซนัสอยู่แล้วแล้วก็มันก็จะมีหนองแบบถ้าไปสแกนหนองมันก็จะขึ้นมาแบบอย่างนี้ใช่ไหมถ้าแบบมันขึ้นมาเลเวลเยอะอะมันก็จะบวมตรงนี้หนูเป็นบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนมันช่วงนึงมันหายไปแล้วหนูแบบคันมากตอนนี้เริ่มรู้สึกเจ็บข้างนี้แล้วคือ <laughs> ตอนแรกแบบจะหาอะไรมาปิดข้างหนึ่งนะคะแต่ว่าอายอะอาการนี้น่าจะเกิดจากแบบไม่ได้ป่วยแต่ว่าแบบเป็นไซนัสอักเสบอะทุกคนทำจมูกมาก็บอก คือถ้าทำอะหนูไม่ทำตรงนี้แน่นอนหนูจะทำตรงนี้งั้นถ้าเกิดว่าเห็นตรงนี้หนูเปลี่ยนไปอาจจะไม่ใช่เรื่องของการทำจมูกแหละอาจจะเป็นเรื่องของการแบบหน้าบวม <laughs> อาจจะเป็นเรื่องของการกินเยอะและหน้าบวมโอ้โหคนสมัครเยอะไหมเยอะค่ะเยอะมากๆเลยขอบคุณทุกคนมากๆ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 จริงๆที่แบบเข้ามาสมัครนะคะเยอะมากๆวันนี้เดย์เทนนี่มีขอบคุณพี่ป๊อปด้วยนะหรอคะจริงๆวันนี้จะเข้าไปดูด้วยรอบเย็นแต่ว่าหนู กับพี่บอสทำงานก็เลยเข้าไปไม่ทันนะคะตอนแรกจะเข้าไปดูแต่ว่าแบบคือจริงๆวันนี้หนูก็เข้าไปเคลียร์น้องๆไม่ทันด้วยแต่ว่าแบบก็ทิ้งอีกงานหนึ่งมาดูน้องๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบใช่แบบเอาน้องๆก่อนจริงๆวันนี้มีนัดเพื่อนเพื่อนหนูมี fansign วันเกิดนะคะหนูก็เลยแบบว่าจะไปหาเพื่อนเพราะเพื่อนมาหาหนูตามงานตลอดเลยแล้วเราก็ยังไม่เคยไปหาเพื่อนตามงานบ้างเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากไปหาเพื่อนเพราะเรามันแบบเป็นวันเกิดด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบไม่ได้อะน้องเราก็ห่วงเราก็อยากดูน้องๆอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกที่จะแบบทิ้งเพื่อนแล้วก็มาดูน้องๆแทนอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเราก็รีบวิ่งไปทำงานต่อเลยอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ดูรอบบ่ายนะคะแล้วก็แบบรอบเย็นตอนแรกก็จะมาดูแต่ว่าแบบเคลียร์งานไม่ทันจริงๆก็เลยแบบไม่ได้ดูเลย cast เกมมาอยากดูจริงๆอะอยากชวนรุ่น3 cast เกมสักแบบเดี๋ยวช่วงประมาณสิ้นปีชวนรุ่น3 cast เกมสนุกสนุก joy ๆสร้างสัมพันธไมตรีสนุกสนุกวุ่นวายแน่ใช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 ่เกมเป็นไหมจริงๆคิดว่าก็คงต้องเป็นเกมเป็ดเพราะนอกจากเกมเป็ดก็คงไม่มีเกมอะไรที่จะเล่นด้วยกันได้ขนาดนั้นแล้วทุกคนสิ้นปีช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของในเรื่องของการทำงานแบบยุ่งๆนะคะส่วนสิ้นปีก็เดี๋ยวจะคิดว่าสิ้นปีจะว่างหรอต้องมีบ้างละใช่คือทักไปหาพี่ป๊อปว่าพี่หนูขอโทษแต่พรุ่งนี้หนูแต่งหน้าไม่ได้อะหนูทำไงดีอะไรเงี้ยพี่ป๊อปก็บอกว่าไม่เป็นไรเหมือนกันวันนี้ก็คือเจอกันก็คือเหมือนกันเลยแบบเป็นระบบแต่งหน้าน้อยที่สุดเท่าที่จะแต่งได้คือวันนี้แบบที่หนูแต่งก็คือแบบลงแบบรองพื้นตรงนี้ตรงนี้เว้นช่วงตรงนี้ใช่ไหมคะหนูแบบมีแอบเขียน dolly eye ตรงนี้ด้วยเพราะว่าไม่มีเรารู้สึกเหมือนจะตายแล้วก็ปัดแก้ม
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.